ดีนะที่โทรก่อนออกบ้านโทรบอกพี่
ใช่
ใช่ไหม
ลอตเตอรี่มาหน้าบ้านเมื่อเช้าบอกโอ้ย
ตอบไม่รู้ ลอยคุยใครอยู่อะ ถึงแค่เติมน้ำมันแล้วก็มียูทงยูเทิร์นอะไรเนี่ย
ก็เลยเนี่ยเข้าไม่ได้
อืม
ตามไม่ ไม่ลงตรงไหนวะแล้วพอมันมีป้ายปุ๊บมันให้ออกอย่างเดียวไงป้าย
ก็ผมวอมาไม่ได้ยินนะสิ ผมก็วอมาอยู่
เครื่องคุณผิดปกติแล้ว เครื่องคุณผิดปกติแล้ว
ผมยังไงก็เพิ่งไปการกลับมา
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ไปการแล้วอยู่แค่นั้นเรียกไม่ได้ยิน ผิดปกติ
ปกติแล้ว
น่าครบยังเนี่ย
ไกล แค่ไกลหน่อยเดียวก็ไม่ได้ยิน
เหลือเก้าอ่ะ
เก้า
เปาเรื่องกระเป๋าอยู่
ตีเล็กอ่ะรอตีเล็กอยู่เนี่ย
ยังได้ยินคนอื่นเอ้ยยังได้ยินน้องมันคุยเลยเต่ายางด้วยได้ยินรถด้วยแต่เต่าก็คุยคุย
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเข้าไปแล้วนะเนี่ย
พูดอะไรมาไม่ได้ยิน
ไปปั๊มสิบ
ใช่นะ ไม่ผิดแล้วมีปั๊มเดียว
ก็เคยไปต้องรู้ดิ
ใคร
เก้า
มันยังไม่ตื่นหรอ
ถึงเราถึงพอดีใช่ไหม
ไม่ลุงแก่นี่แล้ว
แปดโมง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
หมด
โอ้เยี่ยม
ไม่ไหวแล้ว
นี่แหละบังคับหมดอ่ะ
ก็เนี่ยก็ไปวัดหมดเลย
แม่เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังไม่
มันจะถึงแล้วนะ
ห้าชั่วโมงมันจะถึง
เราจ่าย
แล้วทำไมเราไม่ไปไว
ตอนนี้ก็ไวแล้วนะ
ไอ้มันจะถึงช้าไงมันถึงประมาณเก้า
ไม่ไรเราไม่มีภาระอะไรมากมาย
ก็ที่คำนวณกันไว้คือเราไม่ได้มีแห่ไม่ได้มีอะไรนักหนาไงก็คือจะถึงก็
อุ้ยเราต้องไปแห่ถนนเนี่ย
ใช่เราต้องไม่แห่
มีกับข้าวไหม
น่าจะต้องขุดถนน
มีกับข้าวไหม
ปล่อยเขาทำข้าวต้มรอ มีไหมไม่รู้
เฮ้ยแล้วเจ้าตัวเอาไปยังไง
อะไรอะยังไง
ไม่ต้องทอนแล้วมีเพื่อนทำบุญมาด้วยแล้วของเราก็ไม่ต้องทอนใส่ไปในนั้นเลย
เฮ้ยแล้วไอเจได้เอาไปเมื่อไหร่สองหกอ่ะ
เอาสิ
อ๋อนึกว่าซื้อมาแล้วไม่เอาอีก
นี่ชวนเพื่อนทำบุญในวิทยุ
เหลือตีเล็ก ซาลาเปา
รอซาลาเปาไง
เขานึ่งซาลาเปา
หมดแล้วหมดแล้วจ้า อ๋อหมายถึงว่า
ซาลาเปาไม่มา
คิดว่าลอตเตอรี่
ถ่ายไว้ป๋าถ่ายไว้เก็บไว้หลักฐาน
เครื่องฟิตชนะติดง่าย
เป็นไรน้ำมันแห้งเลย
ที่โชว์เครื่องด้วย
โชว์รูปเครื่องไม่ใช่โชว์กา
อ๋อ
โชว์เหมือนตอนที่จะไปที่น้าบอกให้ถอดแบบ
งั้นต้อง
ถอดพวกแบบนั้นได้ยัง
reset ไปไหน พวกแบบ เติมเติมเติม
เติมน้ำมันดูก่อนได้
เดี๋ยวลองเติมน้ำมันดูก่อน
ลองต่อเนื่อง
ดีแล้วมันคือมันเตือนไงมันมีอะไรเป็น
ตามขึ้นด้วยป่ะ
ลูกแล้ว
ไม่มีไม่มี
ขึ้นไปที่เดียว
แล้วจอยแล้วคันนั้นมายัง
มันมีตัวหนึ่งถ้า ไฟจากไอ้ไดชาร์จไม่ออก ไฟจากไดชาร์จไม่ออกก็จะขึ้นเหมือนกัน
ของมอเตอร์ไซค์วะเนี่ย
ใช่ไม่รู้
เครื่องน้ำมันเครื่องยนต์อเนกประสงค์ดีเซล
หมายนี้หมายถึงว่าน้ำมันเครื่องมันไม่มีเหรอ
เบนซิน
ไม่พี่ไปเปลี่ยนมาแต่มันขาดอีกครึ่งลิตรไงแต่เอกแกลืมมาใส่ที่บ้าน
อ๋อ
ก็ใส่
มันไม่ได้ให้ไวขนาดนั้นหรอกเพราะมันไม่กี่วันนี่เอง
ใช่
เพราะปกติของพี่มันต้องใส่สี่ลิตรครึ่ง
แต่ว่าดูนี่มันไม่มีหรอ
ไม่ถึงขีดแล้ว
นี่มันน้อย
ตอนตอนแรกมัน
เครื่องเครื่องมันร้อนอยู่
มันยังไม่ถึงข้นเลยพอทิ้งนะครับมันก็เริ่ม บอก ตอนมันตีไม่บอกว่า
บอกเลยว่าตอนนี้
ตอนนี้มีแล้วมีอยู่
ไม่เราเติม
พี่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวันอาทิตย์เอง
ตัวเติมไปแล้วเดี๋ยวมันร้อน
ปกติเขาใส่ลิตร
ร้อน
ปกติเขาใช้ลิตรเดียว
มันหมด
แกลืมเปลี่ยน
ปกติเขาใช้ทีละลิตร
ผมเติมครึ่งลิตรเอง
บางทีไว้เติมห้าลิตรเติมไปสามลิตร
แล้วน้องมันบอกแล้วตอนเปลี่ยนมันบอกพี่มีอยู่ครึ่งลิตรพี่เอาใส่ให้เต็มนะ ร้านประจำไหม
อ๋อ
พลิกไปเปล่าผมเติมดีเหลือ
เติมจนล้นนะ
เหลือผมก็เหลือ เนี่ยสามรอบ
มีอย่างนี้ถ้าไฟไดชาร์จไม่ออกมันก็เป็น
เป็นหมดแล้วแค่น้ำ
จีนนี่เยอะมาก
ชาร์จก็ขึ้นแล้ว แต่ขึ้นแล้วมันควรจะดับ
ไฟถ้าไดชาร์จมันขาดก็ ต้องมีถ้าผ่านไดชาร์จหมดก็ขึ้นเหมือนเดิม
ขับมาอยู่ๆขึ้นมันก็ แปลก
ไม่เคย นี่ผ่านเลยไปแล้ว นี่ผ่านเลยวิไลเกษตรเกษตรข้ามแล้วรถไฟแล้ว
ใส่กรองก่อนไหม
เพื่อยเพื่อย
ฮะ นี่มีการถอดกองมาด้วย
ว่าขาดไม่พอไง
เช็ค กองด้วยไงก็ไล่ดู
อุ้ยไม่มีกองมันก็ไม่เป็นไม่ขึ้นหรอก
ไม่ว่าจะยกมาทั้งเครื่องออกหมดแล้วครับ
ใจเย็น
ตันมันพัดเบรกสะบัดคันหลุด
มันติดอย่างเดียวติดต้องเอาเข้าไม่ได้เลย
<laughs>
นี่ล่าสุดเพิ่งไป
เดี๋ยวเข้าเข้านี่
เปลี่ยนยางมา โทรให้ตีน้อยมาช่วย ถอดล้อให้อ่ะ
ยางแปดน้ำฝนนะนะ
ยางรถ ถึงก็ฉีกอ่ะ ใช้ยางเปอร์เซ็นต์มาอยู่เนี่ย
นิดหนึ่งแล้วว่าสลับสลับสลับข้างข้างข้างครับ
มันมันดำเหมือนกันเลยสองข้าง
ได้ได้หน้า
อ๋อมีสองหน้า ผมผมมีหน้าเดียวไง เอา พอสลับหน้าฝุ่นมันก็เข้าเครื่องได้เลย นึกออกปะ
มันเข้าไปแล้วมันออกไปได้แล้วมันดักหมด
คือเข้าเยอะๆแล้วสลับเอาหน้านี่เข้าไปข้างใน
เราขึ้นใหม่
ก็เป็นเซน ไอ้ที่กองกองไว้ได้เข้าไปหมดเลย
เดี๋ยวเหนื่อยไม่กองกองมันดูดมาแล้วมันไม่ออก
อ๋อกองแบบนี้
ครับ ฉันไม่เคยไม่รู้ว่าถ้าน้ำมันเครื่อง
กา จะเป็นกาแล้วก็มีหยดน้ำมันเครื่อง เป็นรูปเป็นรูปกา
สติ๊กเกอร์ตัวไหน
แต่ไม่รู้ว่ากราฟิกมันจะเหมือนกัน ทุกวันหรือเปล่าแต่ก็มีแล้วแหละ
คั่วก่อนเลย
น่าจะกินถ่านนะ
รีเซ็ต
ไปไป
แล้วใครจะกาแฟนะมีนะในรถ
โอ้ไม่ถ่าย
แล้วไอ้คันนั้นไปไหนแล้วไอ้กระบะเนี่ยไหน
โอ้ดูคันนั้นดิสุดยอดอ่ะดู
ไม่ลอยนะ
ฟ้าต้องออกอย่างนี้เลย
ถอดดูไหม
มาบรรทุกมาเยอะนะมาอย่างเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไปสตาร์ทกัน
หน้าลอยหน้าลอยเลย
ตอนนี้ติดทุกดวงเลยไฟ
เราไปดูรถ เพื่อนสมาชิกกัน ไปโชว์ไหม
ถ่ายไว้ป๋าถ่ายไว้
ไปโชว์อยู่
แล้ว ข้างหน้าให้ดูว่าเนี่ยน้ำมันเครื่องเป็นไงชักพักก่อน เอาแล้ว หายป่ะไม่หายหรอ เอาน้ำมันคืนแล้วเนี่ย
ยังไม่มาเลยนั่งก่อน
แกบ๊อบแกบ๊อบ
แกเอาแม่แรงมา
reset reset เหรอ
เอาแม่แรงมาด้วย เปล่า
เฮ้ยเอาเอา
reset reset
หลังรถ
เฮ้ยแมลงไม่ได้แมลงหมีอยู่ในรถอ่ะ
ไอ้เค เอาไอ้เคไหม
ไม่ใช่ไอ้แค่ที่มันเป็นหมุนหมุน
อย่างพี่แกต้องใช้ไอ้เค
รถฝาน่าจะมีหมดนะ แกบล็อกมีไหม
ยก ยกเว้นไอ้พี่แจบล็อกนี่ไหน
บล็อกมี แต่มันบล็อกตัวใหญ่ไม่ใช่บล็อกตัวเล็ก
ทุกอย่าง มีถึงไอ้แก่
บล็อกใหญ่ใช้ขวด
เฮ้ยนี่มันประแจปักตายไหมเหรอ
การนี้ไม่จำเป็น
อืม
เบอร์อะไร
เบอร์สิบอ่ะ
ตาย
เอาน้ำเติมเข้าอีก
รอบที่สอง
มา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 พามพามพาม
โอ้มาเป็นบล็อกเลย
มีสองเส้นนะ
ฮะ มีสองเส้น
นี่ไง
อะไรนะ
ก็ถอดถอดขั้วลบก็ได้
อันนี้ไปต่ออะไรมา ตัวนี้แหละขั้วลบ
ครับเป็นลบเลย
เบอร์สิบ
ให้กำลังใจสาวๆก็จะไม่ปวดให้กำลังใจ
ถอดขั้วลบ แต่ปรากฏว่าขั้วขั้วเข้าไปต่อลงกับกาวแท่นไว้
ข้างบนต่อกาวแท่นไว้
ไม่พูดถึง
ที่ที่เป็นของ
มันเบอร์สิบอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่กับไป ขั้วเลย
ขั้วไหนถอดง่ายกว่าล่ะถอดขั้วนั้นนะ
นี่ถอดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่รู้ต้องถอดฝั่งนี้
ต้องถอดนี้มั้งเนี่ย
มันมีทั้งนิ้วทั้งไอ้นั่นด้วย
ถอด อันนี้มัน
นี่เบอร์สิบ
จับอย่างนี้ก็จะ reset ได้อยู่มั้ง
นี่มันนิ้วนี่
ใช่ใช่ reset ได้อยู่
ไม่รอ
ผมหาอยู่เนี่ยมันเบอร์
ใช่ป่ะอันนั้นประแจนิ้วอะน่ะ
อันใช่พี่มันหลวมมากเลย
ไม่ใช่หรอก
เออ
มีเล็กกว่านี้ไหม
กล่องละร้อยอ่ะเอาอะไรมากมาย
ไม่ใช่มิล
อันนี้ได้ไหมใกล้ๆ
มีทุกอย่าง
ไอตัวจะใช้นั่นแหละเสีย
หายอะไรใช้หาย
รูทหมดแล้ว
อ๋อจับขั้วบวกขั้วลบ
ได้ไหม
ไม่ได้พี่
ช็อตกันก็ reset ได้แล้ว
เล็กไปเหรอ
อันนี้เล็กไป
เป็นปัจจัยเลือด
อันนี้
อันนี้ใหญ่ไป
ให้มันขับมาเพิ่งเป็นอ้าว
ได้
ของสวยงาม
เอ้า เอาไฟส่องเห็นเปล่า
เออเครื่องแล้ว
ไปแล้ว
เห็นเดี๋ยว
งานนี้
ยกเครื่องออกแล้ว
ไปขายมีเปล่า
ไปหยิบ
ไม่ได้เอง เฮ้ยโหล้วงไม่ได้เว้ย
ใส่ผิดทาง
ได้
เอานี่อะไรมั้ย
นี่ได้อยู่พี่
reset ไม่หายอีกเอาละนี่ยาวแล้ว
เราไม่ใช้เนี่ย ไม่ใช้ตอกแตกเหรอ
ไม่น่ามี reset
เออมันสั้นไปใช่ไหมนี่
ต้องมีตัวต่อตัวเล็ก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ดอกมันเล็ก
นี่
ขั้วมันเล็กกว่า
เออ ตรงตัวนี้
ถ้าเครื่องบินคนรู้
อ้าวงอไม่ได้อีก
นี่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 มันใช้ขั้ว
อื
ปลั๊ก
ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ
งอบ้าแล้วเนี่ย
มันใช้ก็ต่อยไง
เอาหาปะเนี่ย
สี่ห้าแล้ว พี่เอกมาทันแล้ว เอาพี่เอกวิศวกรรมมาแล้ว
ไม่ใช่
วิศวกรมาแล้ว
วันนี้ไม่ล็อกเลย
ไม่รู้ทำอะไร
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ซ่อมรถรอเลย
ได้ปะ
อ๋อเปลี่ยนแบต
ใช่ เปลี่ยนเครื่องใหม่มันไม่แรง
ใช่ปะเนี่ย
วางกันตรง
มันจะรูท
พี่ยกเครื่อง
นี้เลยเหรอ
ไอ้นี่ว่ะ
ออกมานอก
ฮะ
มันมันใช่อยู่แต่ว่ามันบล็อกมันไม่พอดี
เกลียวมันไม่ไม่ไม่ตรง
นี่พี่เอกไฟ engine
เป็นบล็อกนิ้ว
อ๋ออ๋อเลื่อนละเลื่อนละ
ขึ้น
แล้วนี่ไงของพี่พี่จับพี่ไปไหนทำไม
พี่เขาไปเปลี่ยนน้ำมัน
ก็
มันไม่
เครื่องมา
จำไม่ได้แล้ว
เอาอีก
เราน้ำเติมเข้าไป
ต้องหาใหม่
ไฟ
ได้เหรอ
ออกไหม
ได้เอาแล้วแล้ว
ได้ได้แค่เตือนเฉยๆครับรอ
งัดไป
ติดดู
ออกไหมเอานี่อันนี้
อาจอยแล้วคันนั้นมายัง
ผ่าน
เอาแล้วญาติใครอ่ะ
งัดงัดงัดมันข้างล่าง
กลัวมีปัญหา ไม่ต้องออก
โทรติดต่อ
ใช่ว่ามันต้องฉีกต้องฉีกให้มัน
เขาไม่เขาไม่ตามกระบวน
ไม่ไม่มันติดตัวนี้มันติด
เขาตามสิบล้อใช่
ไม่ไม่ไม่
ผมก็แซงมาเลยอ่ะตอนนั้นเออผมแซงมาบอกให้ให้ให้เจดูคันหลัง <laughs> ผมไม่ตามมาเลย
ตามผมแล้วผมแซงผมตามฝา
อ่า
ตามหลังผม
อ๋อมีปอกอยู่ทิ้งไว้สักพักนึงอ่ะพี่
หลงหรืออะไรคนที่จอดรถรอ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องใส่อยู่ดีอ่ะโอ้โห
ครั้งเดียวอ่ะ
คือเราต้องไปตาม
ขึ้นเหมือนเดิม
เกรงใจ
ใครมาครั้งแรกล้มทุกคนนะ
ไดชาร์จหมด
ไม่ถ้าเกิดถ่านหมดมันน่าจะโชว์แต่รูปแบตนะ
ไม่ใช่ไฟไฟก็จะไม่ดับ
ร้อยเดียว
อ๋อไอ้นั่นมันดับนี่หว่าแสดงว่าไม่ใช่
ใช้อะไร
เพราะสตาร์ทแล้วไฟมันไปทำให้นั่นดับแล้วไง
เออ
ไม่ต้องเครื่องต้องตัดสายไฟนั่นน่ะจะดับ
โอเคงั้นนะถอดคอนโซลแล้วกัน
ตัดไฟ engine ทิ้งเลยสบายใจ
ไปเลย
เอาเลยนะ
เฮ้ยรออีกแป๊บดิ
ไปเหรอ
กี่วิกี่นาทีแล้วเมื่อกี้กี่วินาทีแล้ว
ครึ่งชั่วโมงด้วย
กดไปเลยชัวร์
เอาเที่ยว
ไม่มันขึ้นตอนสตาร์ทหรือว่า
แล้วลองดูก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันหลวมพี่
ล็อกก่อน
ให้มันล็อก
เฮ้ยแต่ว่าไขไว้แป๊บนึงมันก็ควรจะดับไม่ขึ้นตลอดไขกุญแจไม่ต้องสตาร์ทมันก็ควรจะดับมันคือมันเช็คปุ๊บแล้วก็ดับ
แต่มันเจอปัญหาอยู่ไงมันจะไม่ดับไง
พี่ใจอธิบาย
ไม่พูดถึงเมื่อกี้
ต้องขับไปใหม่ต้องลองขับไปหรือเปล่าแล้วมันจะดับเองหรือเปล่า
ไม่ต้องสตาร์ทแต่ว่ามันจะมีระยะเวลาแล้วเราไขไฟ
สตาร์ทแล้วมันยังไม่ดับเลย
ไม่พูดถึงปกติ
ปกติใช่ไหม
เอายางอะไรมาแล้ว ไอ้เปลี่ยนยางจริงๆนะได้เปลี่ยนแน่
เฮ้ยดับแล้ว
หาย
หายแล้ว
หายแล้ว
มันเสียแล้วไงพี่
ถอดออกไว้ออกไว้อ่ะ
เอาฝาเอาฝา
มันเตือนแล้วมันเตือนแล้ว
ขอบคุณมากรถ
ฝาฝาไป
อย่างอื่นเป็นไม่เป็นไรแต่อย่างเงี้ยเป็นก็ช่วยกันรับผิดชอบกันนิดนึง ครับเพราะว่ามันหลายตังค์อยู่
อะไรต่าง
การที่หลงด้วยอะไร
ยังไม่รู้เลยนะจอย ถามนะจอย
จอย
ไปแล้วเราจะบอกขอบคุณมากครับ เอากินน้ำขึ้นมา ขอบคุณไปกินน้ำใส่น้ำขอบคุณครับ
อันนั้นยังไม่มาเลยอ่ะญาตินะจอยอ่ะ
ใครอ่ะ
ญาตินะจอยเบอร์สิบหกอ่ะ ทั้งติดก็รอรอ
ใครใครจอย
มีกระบะคันหนึ่งมันหลงไป
กระบะสีดำเบอร์สิบหก
รู้จักบ้านรู้จักไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้จักหรอกกลัวไปงั้นแหละ
ไม่ถ้าอย่างนั้นน่ะกด Google แบบว่าไปเมืองกาญเลยจบ
ก็บอกเมื่อกี้บอกเดี๋ยวส่ง location มาให้หน่อย
เขาอยากจะเลาะแถวสุพรรณไปนู่นก็ได้
ไปยังไงก็ได้ให้มันไปเมืองกาญน่ะเจอที่เมืองกาญถ้ารอ
เดี๋ยวมันจะช้าตรงนู้นน่ะเขาจะนั่นเลยเดี๋ยวเขาช้าเขาเอง
เขาบอกว่าถ้ามันยังไงก็คือไปเจอที่เมืองกาญจะง่ายกว่า
นี่แบตเตอรี่ไม่ใช่เรนจิ้งหรอกครับเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ไม่ก็คือมันมันมันกด
ครับต้องรุ่นใหม่ อี ซี ยู รุ่นใหม่
ต้องเข้าอีกเลย
ดูของ
เซนเซอร์